สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยสบายนะครับมองโลกกับArjarnSekนะครับเช้าเช้าบ่ายๆนะหาน้ำดื่มชากาแฟนะครับนะผมก็มีแก้วหนึ่งนะไว้ใกล้ๆน้ำผลไม้นะหรือน้ำเต้าหู้นะครับมานั่ง คุยกันนะคุยสบายมองโลกกับArjarnSekนี้นะครับจะพูดถึงว่าสหรัฐนะครับและเหล่าพันธมิตรตะวันตกเนี่ยวางแผนแยกรัสเซียจีนอินเดีย นะครับต้องดูนะครับว่าแยกสำเร็จหรือเปล่า หากสามชาตินี้รวมตัวกันเป็นแกนกลางของขั้วตะวันออกนะครับก็จะสามารถต้านทานสหรัฐและก็เหล่าพันธมิตรตะวันตกได้ดังนั้นนะครับเป้าหมายก็คือแยกรัสเซียจีนอินเดียนะครับหากสามชาติรวมตัวกันเป็นแกนกลางนะครับของขั้วตะวันออกเนี่ยก็จะสามารถทำให้บรรดาชาติอาหรับนะมีเขาเรียกว่ามีฝา นะมีกำแพงพิงหลัง นะครับอาจเปลี่ยนย้ายฝั่งได้นะครับยามมองเห็นอำนาจเดิมเนี่ยเสื่อมถอยนะดังฝูงสุนัขจิ้งจอกนะครับ ที่ มองเห็น ราชสีห์นะครับเจ้าป่าป่วยอ่อนแอฉันนั้นนะครับดังนั้นเป้าหมายก็คือแยกรัสเซียจีนอินเดียเห็นไหมครับดังนั้นความสัมพันธ์ร่วมมือกันของสามชาตินี้สำคัญ นะเพราะฉะนั้นสามชาตินี้จับมือกันดีๆนะครับอย่างความสัมพันธ์ใน BRICS อย่างเงี้ย นะใน SCO อย่างเงี้ยนี่แหละครับคือสิ่งที่นะสกัดกั้นขัดขวางนะครับของอำนาจ ระเบียบโลกเก่านั่นเอง นะครับทำไงครับ จึงทำให้สามชาติเนี่ย นะมันไม่รวมมือกันอ่ะไม่จับไม้จับมือกันอ่ะก็ทำไง เราก็ดูตามข่าวก็คือทำให้แตกจากประเด็นต่างๆ เช่นผลประโยชน์ นะครับหรือว่าเกิดความหวาดระแวงกัน นะครับดังนั้นนะครับ นะถ้าอยากสร้างโลกหลายขั้ว สามชาตินี้ก็ต้องจับมือกันให้แน่นนะครับจับมือกันให้มั่นคง ก็เข้าใจว่าสามชาตินี้นะครับก็น่าจะตามเกมกันทันอยู่ เราก็เห็นบทบาทแล้วนะครับในเวทีโลกไม่ว่าจะเป็นของรัสเซีย นะซึ่งก็เน้นทางการทหารนะครับความเข้มแข็งจีนนะครับก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับ แล้วก็อินเดียนะครับก็เน้น นะเขาเรียกว่าสามประสานทีเดียว นะเพราะนั้นติดตามสถานการณ์กันนะครับนะว่า นะ สหรัฐและเหล่าพันธมิตรตะวันตกเนี่ยนะจะสามารถแยกนะรัสเซียจีนอินเดียสำเร็จหรือไม่ถ้าสำเร็จ นะก็ยากแหละครับที่จะต้านทานอำนาจของโลกขั้วตะวันตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจับมือกันเหนียวแน่น รวมกับชาติอาหรับ ก็ น่าสนใจนะครับว่าทางชาติตะวันตกเนี่ยจะมองอย่างไรนะครับอันนี้ท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมนะครับก็มีคลิปดีๆนะมาแนะนำกันนะครับ10 กว่าคลิปอย่างคลิปใหม่ล่าสุดเลยก็คือนะการวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์เงื่อนไขที่จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ได้นะครับอันนี้สนใจนะครับต้องบอกว่า มันจะบอกไทม์ไลน์ไว้นะเงื่อนไขอะไรบ้างเหตุปัจจัยอะไรบ้างนะที่น่าจะเป็นเหตุที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้นะครับรวมถึงโมเดลวิเคราะห์คาดการณ์โอกาสความน่าจะเป็น ในปี 2024 นะครับที่เศรษฐกิจจะถดถอยหรือไม่อย่างไร แล้วก็โอกาสที่สงครามจะขยายตัวบานปลายและป้อนกลับนะแบบบวกซึ่งกันและกันอย่างไร น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คลิปสัมมนาออนไลน์เก่าของผมซึ่งจัดไปแล้วในปี 2 ปีที่แล้วนะครับ มี 4 สัมมนาออนไลน์ที่น่าสนใจ ท่านที่สนใจนะครับต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่องผมนะครับก็จะสามารถรับชมได้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้นะไม่ว่าจะเป็นการกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือกดปุ่มขอบคุณนะครับต้องการเลี้ยงกาแฟผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับโปรดฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ย มันเกิดจากมุมมองส่วนตัวผมนะที่ผมมองโลกนะมองเหตุการณ์ต่างๆติดตามสถานการณ์มาร่วมเกือบ10 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ